วิดีโอนี้ผมขออนุญาตแบ่งปันประสบการณ์และข้อมูลเกม Single Player ที่ผมกลับไปเล่นทุกครั้งก็ยังรู้สึกสนุกรู้สึกอยากเล่นต่อ บางเกมอาจจะเล่นจบไปแล้วหรือว่าบางเกมก็อาจจะเล่นไม่จบนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เปิดเกมเหล่านี้ขึ้นมาเล่น ก็จะรู้สึกถึงความติดพันจนทำให้เราอยากอยู่กับมันได้อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงแน่ๆทุกครั้งที่เปิด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องย้ำว่ารายชื่อเกมที่ผมเลือกมานั้นเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผม และผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมแต่ละคนก็คงจะมีรายชื่อเกมเหล่านี้ในใจแบบฉบับของตัวเองด้วยเช่นกัน เอาล่ะทั้ง 10 เกมที่ผมเลือกมามีอะไรบ้าง เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ God of War 3 เป็นเกมที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อ PlayStation 3 เพราะว่าตอนนั้นเกมนี้จะเป็น Exclusive ให้กับทาง PlayStation ครับ แล้วผมก็ไม่ผิดหวังเลย จำได้ว่าผมพูดกับเพื่อนว่าซื้อ Play 3 มาเล่น God of War ภาค 3 เกมเดียวก็คุ้มแล้ว เพราะมันให้ประสบการณ์ที่โคตรมัน ฉากต่อสู้ที่ดุเดือดสมการรอคอย cutscene ตอนเริ่มเกมที่เป็นการเปิดตัวเทพเจ้ากรีก ในขณะที่เหล่าไททันกำลังปีนขึ้นไปเพื่อสะสางบัญชีแค้น โดยมีเครโทสและไกอาเป็นผู้นำทัพ ก็เป็นฉากที่ชวนประทับใจมาก บรรยากาศกับสถานการณ์การปะทะกันของทั้งสองฝั่งในระหว่างปีนเขาโอลิมปัสก็ให้ประสบการณ์สุดอลังการ และฉากแรกก็จบด้วยการสู้กับโพไซดอนที่ทั้งสนุกบีบหัวใจ พูดได้เลยครับว่าทุกครั้งที่เปิดเกมนี้แม้ว่าจะเคยเล่นจบไปแล้วนะครับ แต่ทว่าการได้เล่นอีกครั้งก็ยังทำให้เราสนุกและก็อยากเล่นต่อได้เสมอ ฉะนั้นก่อนจะข้ามไปเกมต่อไป ผมก็ขออนุญาตแปะฉาก cutscene ที่เป็นการเปิดตัวเทพเจ้ากรีก ดูฉากนี้กี่ครั้งก็กระตุ้นอยากให้เรากลับไปเล่นเสมอเลยครับ ฟาโรเกมสร้างเมืองเกมแรกที่ผมได้เล่นแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันมาก จุดเด่นของเกมนี้ก็คือธีมที่เป็นอียิปต์โบราณ กับระบบการพัฒนาบ้านเรือนที่จะอัปเกรดตามเงื่อนไขของเกม ในความหมายก็คือ บ้านเรือนจะพัฒนาขึ้นจากการประเมินของ AI นะครับ ผู้เล่นจะมีหน้าที่สร้างองค์ประกอบและปัจจัยต่างๆ ให้ส่งเสริมต่อการพัฒนา ยูนิตบ้านก็จะมีการอัปเกรดให้เอง ฟาโรยังมาพร้อมกับภารกิจที่ผู้เล่นจะต้องทำให้สำเร็จ บนบริบทของอียิปต์โบราณที่จะเชื่อมโยงกับทั้งสภาพดินฟ้าอากาศ เมืองเพื่อนบ้าน การค้าขาย เทพเจ้าการส่งบรรณาการ รวมไปถึงการสร้างพีระมิด อีกทั้งเกมนี้ยังมี modซับและก็เสียงภาษาไทยด้วย ล่าสุดฟาโรมีเกมฉบับรีเมคในชื่อ Pharaoh A New Era ออกมาในช่วงต้นปี 2023 ครับ แน่นอนว่าผมกลับไปเล่นอีกครั้ง แล้วก็ได้ทำวิดีโอรีวิวเอาไว้ด้วย ซึ่งผมสามารถบอกได้เลยครับว่าเล่นรอบ 2 สนุกไม่แพ้รอบแรก ที่สำคัญพอเราโตขึ้นเข้าใจระบบการเล่นได้ดีขึ้น ก็ยิ่งทำให้เล่นเกมนี้ได้เพลิดเพลินขึ้นด้วยครับ เกมที่ 3 Dragon Ball Z3 Ressen Jinsu Ningen เอาจริงๆตอนผมเล่นผมก็ไม่รู้ชื่อภาคด้วยซ้ำนะครับ ตอนนั้นเราจะเรียกกันว่า Dragon Ball ภาค 3 ที่เป็นเกมแนว RPG อย่างไรก็ตามถ้าจะเรียกให้ถูกต้องกับเด็กวัยนั้นก็จะต้องเรียกว่าเป็นเกมภาษา ใครที่เป็นวัยเดียวกับผมก็จะเข้าใจครับว่าเกมภาษาก็คือเกมคลาสสิก RPG นะวันนี้นั่นเอง Dragon Ball ภาคนี้จะเป็นเกมที่ผมเล่นจบไป 3 รอบนะครับ2รอบแรกเล่นด้วยความสนุกล้วนๆ แต่ว่ารอบที่ 3 เป็นการเล่นเพราะว่าผมทำผิดพลาดมาคุณผู้ชมครับ คือผมจะมีเพื่อนสมัยประถมที่เขาเล่นเกมนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็เล่นไปถึงด่านสุดท้าย แต่ว่าหาตำแหน่งของเซลไม่เจอ เขาก็เลยส่งตลับเกมของเขามาให้ผมเล่นให้ ด้วยความมั่นใจในภาษาญี่ปุ่นของตัวเองมากๆ ก็ดันกดเลือกลบ save คุณผู้ชมครับ ผมก็เลยต้องแสดงสปิริตรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำพลาดไป มันก็เลยเกิดการเล่นรอบที่ 3 ขึ้นมา แน่นอนว่าเล่นทุกครั้งก็ยังสนุกเหมือนเดิมครับสำหรับเกมนี้ระบบการเล่นก็จะใช้การเลือกการ์ดที่มีสัญลักษณ์ต่างๆ เป็นตัวกำหนดการออก action ของตัวละครในทีม เช่นการ์ดที่ให้เราใช้ท่าไม้ตายได้ การ์ดเรียกตัวละครเสริมมาโจมตี การ์ดที่ช่วยเติมเลือด จากนั้นเมื่อตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้นะครับ ณ วันนั้นก็ต้องบอกว่ากราฟิกและซีนต่อสู้ระดับนี้ก็ถือว่าดูดีและก็ล้ำหน้ามากๆแล้วล่ะครับ ความเจ๋งอีกอย่างก็คือเพลงประกอบที่แม้จะยังเป็นเพลง 8 บิต แต่ผู้แต่งก็สามารถแต่งเพลงที่เข้ากับบรรยากาศของ Dragon Ball ได้ดีมาก ฉะนั้นเกมนี้ถ้าให้ผมกลับไปเล่นอีกครั้งก็ยังมั่นใจว่าผมจะสนุกกับมันได้แน่นอน Uncharted 2 Among Thieves เป็นเกมยอดเยี่ยมที่ผมเล่นต่อจาก God of War ภาคที่ 3 เลยครับ จริงๆเกมในแฟรนไชส์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมคุณภาพทุกภาค แต่ที่ผมเลือกภาค 2 มาเพราะมันเป็นภาคที่เป็นจุดเปลี่ยนของ Uncharted จริงๆ วิธีการเล่าเรื่องการนำเสนอฉากแอคชั่น ฉากเสี่ยงตายของพระเอก puzzle และบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดนั้นถือว่าลงตัว มันจึงสามารถพูดได้เลยครับว่าเกมภาค 2 เป็นรากฐานให้กับเกมภาคต่อๆมา Among Thieves หยิบเอาเหตุการณ์ตอนครึ่งเรื่องมาเล่าในช่วงต้น แล้วค่อยๆตัดสลับไปเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น เกมนี้จึงมีการลำดับเรื่องเหมือนกับเราได้ดูภาพยนตร์ ต้องบอกว่าซีนเอาตัวรอดจากรถไฟยังตราตรึงจนมาถึงทุกวันนี้ครับ ช่วงชีวิตหนึ่งของผมในประสบการณ์การเล่นเกม ผมติดฟีฟ่าถึงขนาดที่ต้องบังคับตัวเองและปฏิญาณตนว่าถ้าภาคต่อไปออกกูจะไม่เล่นอีกแล้ว เพราะมันทำให้ผมไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นฟีฟ่า 11 จนถึงฟีฟ่า 13 ที่ผมเล่นติดต่อกันทุกภาคเลย คือถ้าคุณผู้ชมเป็นคนชอบฟุตบอล การเล่นฟีฟ่าแล้วทำทีมสร้างทีมของตัวเอง มันคือประสบการณ์ที่เราใฝ่ฝัน ฟีฟ่าจะมีโหมดอันนึงครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่อโหมดอะไรนะ คือมันจะให้เราเลือกสโมสรที่ชอบ โดยมีตัวเลือกระหว่างจะใช้ชุดนักเตะปัจจุบัน หรือว่าจะใช้นักเตะที่มีค่าพลังน้อยๆทั้งทีมแล้วค่อยๆสร้างทีมขึ้นมา ซึ่งผมเลือกเล่นแบบสร้างทีมใหม่ ความสนุกก็คือเราจะเล่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆ พัฒนาทีม เล่นแพ้บ้างชนะบ้าง แต่มันก็จะทำให้เห็นการเติบโตของทีมเรา ซึ่งผมสนุกกับมันมากครับ ส่วน mechanic กลไกการเล่นก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะฟีฟ่าณช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเกมฟุตบอล ฟีฟ่าก็เลยเป็นหนึ่งในเกมที่ผม enjoy มากๆ แต่ก็ต้องดอกจันเอาไว้ว่าภาคหลังๆนี่ไม่กล้าแตะเลยครับ คือรู้ว่าถ้าซื้อมาเล่นรับรองว่าไปกันยาวๆแน่นอน คงไม่มีเกมเมอร์คนไหนไม่รักเกมอย่าง Super Mario Bros. 3 นะครับ แค่เพลงขึ้นก็อยากกดวิ่งและกระโดดไปข้างหน้าแล้วล่ะครับ ความยอดเยี่ยมของเกมภาคนี้ก็คือองค์ประกอบที่ลงตัวที่ต่อยอดจนมาถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ระบบ World Map ที่แบ่งธีมของแต่ละฉากเอาไว้ การใส่เส้นทางลับ Secret มากมาย มีบอสแล้วก็ unit ศัตรูหลายแบบให้ต่อสู้ การออกแบบ Level Design ที่สร้างสรรค์หรือว่าจะเป็นการเปิดตัวมาริโอร่างทานุกิขึ้นมาเป็นครั้งแรกด้วย และยิ่งพอได้รู้ว่าเกมนี้วางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี 1988 Super Mario Bros. 3 จะเป็นเกมที่การันตีความยิ่งใหญ่ให้กับแฟรนไชส์จะเปิดเล่นเกมนี้เมื่อไหร่ก็รับประกันความสนุกได้เสมอครับ เอาล่ะเกมต่อไปที่เลือกมาคุณผู้ชมบางท่านอาจจะตกใจนะครับว่ามันเป็นเกมนี้ไปได้ยังไงสำหรับ 3D Pinball Space Cadet เหตุผลก็คือผมเป็นคนชอบเล่นเกม Pinball มานานแล้วนะครับเนื่องจากด้วย mechanic ของระบบการเล่นนั้นเรียบง่ายไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมากมายแค่ดีดลูกบอลขึ้นไปไม่ให้ตกหลุมก็พอที่เหลือก็เฝ้าดูเอฟเฟกต์กับความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นด้านบนและคะแนนที่เราสามารถทำได้มากขึ้นเรื่อยๆครับในขณะเดียวกันตัวเกมก็ต้องใช้ฝีมือของผู้เล่นในระดับหนึ่งด้วยฉะนั้นก็เลยทำให้เกมนี้เป็นเกมยอดฮิตของผมที่มักจะเปิดเล่นเป็นประจำครับโดยเฉพาะช่วงที่ยังทำงานเป็นหมอในห้องตรวจระหว่างที่ไม่มีคนไข้นะครับบางครั้งเราก็จะเปิดเกมนี้ขึ้นมาเล่นรอจริงๆตอนทำวิดีโอนี้ก็แอบมองหาเกมพินบอลใหม่ๆเหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมมีที่แนะนำก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมจะไปเล่นตาม Desperado 3 ถือว่าเป็นเกมภาคที่สมบูรณ์แบบที่สุดในแฟรนไชส์ Desperado นะครับแต่ถ้าว่ากันตามตรงเกมแนวนี้ที่ถูกผลิตขึ้นมาก็มีหลายเกมแต่ว่าส่วนตัวผมชอบ Desperado มากที่สุดคงเป็นเพราะธีมคาวบอยประกอบกับยุคสมัยณเวลานั้นที่ไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำหน้ามากนักบรรยากาศภายในเกมกับการออกแบบฉากและตัวละครที่เน้นความสมจริงกว่าเกมอื่นๆการ take down ศัตรูจึงยังตั้งอยู่ในกรอบของความเป็นไปได้ไม่ได้มีความแฟนตาซีมากเกินไปครับยกตัวอย่างเกมถัดจากเกมนี้จากผู้พัฒนาเดียวกันอย่าง Shadow Gambit แม้ว่าจะชอบทั้งคู่นะครับแต่ถ้าให้เทียบกันผมก็จะเทใจไปให้ Desperado มากกว่าเราจะสนุกไปกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการเลือกใช้ skill ของตัวละครในทีมเพลิดเพลินไปกับการวางแผนเพื่อทำภารกิจในด่านนั้นๆให้สำเร็จอีกทั้งความพิเศษของเกมภาคนี้ก็คือมีทีมงานคนไทยที่ทำซับภาษาไทยขึ้นมารองรับให้อีกด้วยครับการกลับมาเล่นเกมนี้ซ้ำไม่ว่าจะเป็นด่านเดิมแต่ว่าประสบการณ์ที่ได้ก็อาจจะไม่ซ้ำกับคราวก่อนผู้เล่นจะสามารถใช้วิธีการในการผ่านด่านที่แตกต่างออกไปถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยลองเกมนี้นี่คือหนึ่งเกมที่ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลีโดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี RFID ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋าและการออกแบบที่เน้นความบางเพียง 0.5 เซนติเมตรเก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมายแต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นเบอร์โตโรมานีและที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโกอีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วยสั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้โค้ด The Moof รับส่วนลดพิเศษ 100 บาทไปเลยครับ Dead Cells คือเกมที่ทำให้ผมเข้าใจนิยามของ roguelite และตั้งแต่ Dead Cells เข้ามาในชีวิต ผมก็สลัดเกมแนวนี้ออกไปไม่ได้อีกเลย ความสนุกของ roguelite ก็คือการได้เล่นซ้ำๆ ด้วยกลไกของการตายและต้องเริ่มเล่นใหม่ณจุดตั้งต้นของเกม กับระบบ random ตั้งแต่ฉากศัตรู อาวุธ หรือแม้กระทั่งบอสที่อาจจะมาแบบไม่ซ้ำกันทำให้เราได้รับประสบการณ์การเล่นที่ไม่เหมือนกันเลย บางครั้งตั้งใจเล่นมาก แต่ตายตั้งแต่ต้นเกมก็ต้องไปเริ่มเล่นใหม่ หรือว่าบางรอบก็วิ่งแบบผ่านๆเอาพอไปไหว แต่ว่าสุดท้ายมันก็อาจจะทำให้เราไปได้ไกลกว่าที่คิด Dead Cells คือเกมที่มีองค์ประกอบของ roguelite ที่ครบถ้วนครับ ระบบต่อสู้สนุก มีโอกาสได้อาวุธและไอเทมอัปเกรดใหม่ๆตลอดการเดินทาง แต่ว่าตัวละครของเราก็ไม่ได้ไร้เทียมทาน เพราะศัตรูก็ถูกออกแบบมาให้ผู้เล่นต้องตั้งใจเล่น ประกอบกับทางผู้พัฒนาได้มีการอัปเดตเกมออกมาเรื่อยๆ รวมไปถึง DLC ที่เป็นคอนเทนต์ใหม่ ล่าสุดผมเพิ่งวนกลับไปเล่นเกมนี้อีกรอบเพราะคิดถึง สิ่งที่ค้นพบก็คือเรายังสนุกกับเกมนี้ได้ไม่แพ้กับครั้งแรกที่ได้สัมผัสมัน เอาล่ะเกมสุดท้ายไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เพราะเกมที่ผมเล่นวนซ้ำบ่อยที่สุด ไม่รู้ทำไมแต่เปิดทีไรต้องเล่นยาวทุกที นั่นก็คือ Diablo 3 Diablo 3 คือเกมที่ผมตั้งตารอและ hype กับมันมาก และแม้จะมีกระแสตอบรับทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แต่การได้เล่นเกมนี้ก็ช่วยเติมเต็มความคิดถึง Diablo ที่ห่างหายจากเกมเมอร์ไปหลายปี ในตอนที่เกมวางจำหน่ายผมก็จำได้ว่าเล่นไปครบทุกอาชีพครับ ซึ่งเราก็สนุกทุกครั้งกับการได้ทดลองสายอาชีพใหม่ เพราะว่า skill และวิธีการเล่นก็จะไม่เหมือนกัน ยิ่งในตอนที่ Reaper of Souls วางขาย ผมก็ต้องไปเล่นตามอีก แล้วก็ค้นพบว่าตัวเองก็ยัง enjoy กับเกมนี้ได้เรื่อยๆเลยครับ เพราะทางผู้พัฒนาจะมีการอัปเดตคอนเทนต์เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้เกมมีความสดใหม่ ด้วยโหมดการเล่นต่างๆ ที่เป็น End Game Content เอฟเฟกของ Legendary Item ใหม่ๆ กับการจัดเซตสกิลที่ต้องปรับให้เข้ากับ Equipment ที่เรามี Diablo 3 ก็เลยเป็นเกม Single Player ที่ผมน่าจะใช้เวลากับมันมากที่สุดแล้วละครับ เอาจริงๆสายอาชีพ Necromancer ผมก็ยังไม่ได้เล่นเป็นจริงเป็นจังนะ พอภาคที่ 4 ออกมาก็เลยเลือกเล่นสายอาชีพนี้เป็นหลัก แต่ทว่าใจหนึ่งก็อยากกลับไปทดลองภาค 3 ด้วยเช่นกันนะครับว่าหมอผีเวอร์ชันก่อนหน้าจะเป็นยังไง เอาเลยครับ และนี่ก็คือ 10 เกม Single Player ทั้งหมดที่ผมกลับไปเล่นอีกครั้งก็ยังรู้สึกสนุกเหมือนเคยคุณผู้ชมเลยครับ 10 เกมของคุณผู้ชมมีเกมอะไรบ้าง คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะ เผื่อว่าเพื่อนๆและคุณผู้ชมท่านอื่นจะได้ไปทดลองเล่นตามกันดูครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ